สวัสดีครับทุกคน <coughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราก็จะมาเล่นเกม Plants vs Brainrot แต่ผมขอบอกก่อนเลยว่า ผมจะไม่เล่นแบบปกติอย่างแน่นอน เพราะว่า ผมจะเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่ใช่ ไอ ดี นะนะ ผมจะเล่นอีก ไอ ดี หนึ่งนะเริ่มต้นใหม่ ไอ ดี ใหม่เลยสร้าง ไอ ดี ใหม่โชว์ทุกคนเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันถ้าพร้อมแล้วเราไปเข้ากันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะ login ไอ ดี โชว์ทุกคนเลยแล้วกันนะโอเคทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในหน้า Roblox เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราทำการออกจาก ไอ ดี นี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเข้า ไอ ดี ใหม่เลย ซึ่งจะเป็น ไอ ดี ที่ผมจะตั้งมั่ว แล้วกันนะ ผมเกิดปีอะไรสองพันสิบห้า อยู่ไหนวะปีสองพันสิบห้าอยู่ไหน กดเลย user name อะไรกันเหรอ ตั้งชื่ออะไรดี ไม่ใช่มั่วๆไหม นี่กัน นี่เพศอะไรดี เราเป็นเพศอะไร ผู้ชายแล้วกันเป็นเบคอน เร็วๆดิ อะไรสำหรับเบคอน นี่ฮาเวียเบลอดเราเข้าเลยกัน ผมไม่สร้างเซิร์ฟวีนะเพราะเซิร์ฟรวมเลยขี้เกียจ ต้องพี่มายืนดูอะไรผมเนี่ย แล้วก็ทำตามไปก่อนเลยนะ เพราะเราเล่นเป็น ดูมินีพิซนี เล่นเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องรอหรอกฆ่าเลย แล้วกันนะ เงิน เก็บเงิน เอามาเก็บเงิน เก็บเงินนี่เก็บเงินได้ไงกว่าจะกันเลยชิงฉงชังชิง สร้างกันใหม่อุ้ย epic epic ไอ้แน่นอนเพราะเราผู้เล่นเก่านะฮะ แค่เรามาเล่นใหม่ ก็แค่ฆ่าไปก่อนเพราะเราต้องเก็บเงินไปด้วย ผมจะเก็บเงินซื้อทันตะวันเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่อยากได้เค้กตันแล้วผมราคาทันตะวันเลยนะ ราคาทันตะวันเลยผมไม่เอาได้เค้กตรงเค้กตันเลยผมไม่เอาแล้วผมจะข้ามทันตะวัน ได้หรือเปล่าเนี่ยไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เก็บได้ครับไม่เป็นไร เรายังคงอยู่เราได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเก็บสะสมตัวไปเรื่อยๆนะยังไม่มีอะไรมาก ก็ค่อยๆกดกด equip quest ลีลีลี่ลาลีล่าจังล่ะไม่ติด <laughs> ผมขายเลยแล้วกันนะเพราะพวกนี้ผมไม่ได้ใช้อะ ไม่ใช้วะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เก็บไว้ตัวหนึ่ง เอาไว้ผสมนะฮะกับแคคตัสเพราะเราจะไม่ใช้อีกแล้วแคคตัสอีกแล้ว เราจะไปใช้ทันตะวันแล้วเลยแล้วเราจะแคคตัสไปผสมเลยยังไม่ใช่ตอนนี้นะ เพราะเรามีทันตะวันแล้ว ซึ่งมันยังไม่ใช่ตอนนี้ <laughs> เรามีทันตะวันน่าจะอีกนานอ่ะ <coughs> ก็จะมีทันตะวันน่ะ เพราะว่ามันต้องใช้ตั้งสองหมื่นห้านี้เรามีแค่หลักพันเองอะ ทิ้งส่งอุ้ยมีพันแปดแล้ว ไม่น่ายากหรอก ฟูรีฟูล่าใครมันจังชื่อตัวเองว่าหกเจ็ดวะ อืมตั้งหน่อย แล้วก็จะใส่ตัวเข้าไปจะได้เงินได้เร็วๆ รีเซ เราเราจะดูรีเซอร์ทำไมวะในเมื่อเราซื้ออะไรไม่ได้อยู่แล้วโอเค ทิ้งชงชังชิงเราตีบเลยแล้วกัน เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปเจอกันตอน ตอนที่เดิมผมมีตัว legend ตอนที่ตอนตอนนี้ไปเจอกันตอนที่ผมมีทันตะวันเลยแล้วกันนะเดี๋ยว ตอนที่ผมมีทันตะวันแล้วเราเจอกันนะครับทุกคน นะ โอเคทุกคน <coughs> ตอนนี้ผมก็ได้แอคกับ Back of Shadow หนึ่งสามสามเจ็ดไปเรียบร้อยแล้วคือ ไอ ดี หลักของผมนั่นเองนะ และเดี๋ยวผมจะเข้าเซิร์ฟวีของ ไอ ดี หลักเลยแล้วกันนะ อืมจะได้ไม่มีใครมากวนนะฮะตอนนี้ ไอ ดี หลักก็ on อยู่ด้วย นะเขาก็ on อยู่แต่เซิร์ฟวีเขา เขาเปิดเซิร์ฟวีหรือเปล่า ไม่มีเซิร์ฟวีเลยแล้วตอนนี้ยังไม่เจอเซิร์ฟวีของใคร เซิร์ฟวีของไอหลักของก็มีนะมันหายไปไหนละ อืม น่าผมจะสร้างเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองแล้วไม่ก็ไม่ได้เซิร์ฟเวอร์เลยรอก่อนแล้วกันนะเจอกัน อีกทีหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาเข้ากันในเซิร์ฟวีของเราเรียบร้อยแล้วนะแล้วนั่นก็คือไอดีหลักผมนะ อ๋อตอนนี้ไอหลักผมมีลอสตาลาเรดีตอสแล้วนะนั่นนะเห็นไหมเจ้าตัวสามตัวลูกตัวนั้นแต่เราจะจะไม่เอาไอดีหลักทำอะไรทั้งนั้นเราเอาไอดีหลักมา เอ เอฟ เค เฉย นี่นี่มีไข่ godly ด้วย เออแต่เราน่าจะเก็บไว้แหละมันเป็น diamond ใช่ไหม แต่ว่ามันพอมันเป็นปกติมันก็ไม่ค่อยเป็น diamond สักเท่าไหร่เลยนะ เจอกันว่าไอ้นี่นี่ผมจัดใหม่ไปแล้วนะจัดแถวใหม่ แต่ว่าเราจะไม่อยู่ ไอ ดี นั้นนะฮะและ ไอ ดี นี้เราจะเราจะไม่ให้ดูไอหน้าจอ ไอ ดี นี้แต่เราจะดูหน้าจอ ไอ ดี เบคอนนะฮะ อุ้ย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 มันดีหรือมันกากวะ อืมมันกากอะ <laughs> มันกากอะ คำตอบคือมันกากอะ มันไม่ติดอุ้ยตอนนี้เราเป็น epic แล้วดีกว่าไม่ติดติดไม่ติดก็ไม่แปลกสักเท่าไหร่ นี่เขารับประกันเลยนะว่าไม่มีใครอยู่ไอดีนั้นจริงๆนะเพราะว่าผมเนี่ยเล่นสองเครื่องพร้อมกันแต่ผมเอาเครื่องในเอฟเคยทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ผมเอาเครื่องนี้มาเล่น เล่นแบบอันไอเครื่องไอไอดีหลักผมเล่นในคอมนะส่วนไอดีหนึ่งผมเล่นในโทรศัพท์ผมไว้จะมาเล่นสองสองไอดีพร้อมกันในโทรศัพท์ได้ผมมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวอีกเครื่องหนึ่งให้ให้ให้เพื่อนผมไปแล้ว ขายเลยแล้วกันให้เราไปเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะ ผมใช้วิธีเก็บตังค์แบบเดินเก็บไปก่อนนะทุกคนเพราะผมมันยังมีน้อยอยู่ มีน้อยอยู่แล้วก็เดินเก็บมันชัวร์กว่าเพราะถ้าเกิดว่าเรากดอีควิปเบสอะบางทีมันก็เหลือเงินอีกเสียเที่ยวสักพันสองพันหรือไม่ก็ร้อยสองร้อยสิบยี่สิบอะไรอย่างงี้ ก็คุ้ม เอาตัวนี้ขายเลยแล้วกันนะ ตัวดีกว่าแล้วนะฮะ อันนี้ก็ เอ เอฟ เค ไปก่อนยาวๆเลย นะฮะ ทำไมไอ้นี่แหละผมขยุบเลยนั่นน่ะ ช่างมันก่อน เฮ้ยเจ๊เกตทีตอนนี้ผมมีเงินถึงสองหมื่นห้าเลยแล้วกันนะจะได้ซื้อทันตะวันสักที ตืบตืบตืบก็ตีกันไปก่อนตัวไหนเนี่ยมาก็ตีตีไปก่อนนะฮะเพราะเราน่าจะได้ใช้ในอนาคตอย่างแน่นอน ตืบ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 มันถึกเลขตัวเนี้ย มันถึกก็ได้จะว่าไป มันถึกแต่มันจะดีหรือไม่ โอ้มันดีครับผมสามสิบเอ็ดบาทต่อวิเลยโอเคเราขายทุกตัวในกระเป๋าเราเลย เราไม่สนใจ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ผมมีเงินสองหมื่นห้าเลยแล้วกันนะอันนี้แบบเมื่อกี้แค่เข้าเซิร์ฟวีแบบทานแอดเซิร์ฟวีอะไรก็เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะฮะทุกคน เดี๋ยวเจอกันอีกที แล้วก็ แล้วก็ เอ่อ ผมได้ซื้ออะไรไประหว่างที่ผมกำลัง เอ เอฟ เค รอสองหมื่นห้าอยู่นั้นเนี่ย ผมว่าจะขึ้นบอกเอาไว้นะ แต่ผมคงไม่ซื้ออะไรหรอกนะ เพราะถ้าเพราะว่า ผมจะขึ้นบอกไว้นะ ไม่ซื้อคือขึ้นบอกว่าไม่ซื้อเลย แต่ถ้าเกิดว่าซื้อคือขึ้นบอกว่าซื้ออะไรไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกันแล้วกัน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็มีเงิน อ่าห้าหมื่นห้าแล้วครับ คือ ผมกะจะเก็บหนึ่งแสนแหละ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วหนึ่งแสนน่าจะนาน ผมก็เลยอยากจะซื้อ สองหมื่นห้าก่อน แต่ว่าผมคิดแล้วผมเก็บหนึ่งแสนดีกว่า เพราะว่ายังไงมังกรมันก็ดีกว่าแล้วนี่ครับ ผมได้บอมบาดิโลคอโคดิโลมาแล้วนะฮะ นี่ได้มาแล้ว คือมันมาแหละ แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงมันมาไหนๆก็ไหนผมก็เลยเอาไอดีหลักมาช่วยตีนะฮะไอดีหลักมาช่วยตีแล้วทำไมมันถึงกดไอ้นี่อัตโนมัติวันนี้ไอ้บูเดก้าเนี่ย ผมปิด auto ขายแบบ rare เลยเลยแล้วกันนะ ว่าไม่ต้องการแล้ว epic ก็ต้องการอยู่เผื่อมี epic ที่ดีกว่าพวกนั้น ผมขายเลยแล้วกันนะพวกตัวละครระดับกัดกัดพวกตัวละครระดับกระจอกเนี่ย ขายเลยนะฮะ เราจะได้ได้เงินมา แล้วก็คือแบบ พอเงินมาปุ๊บใช่ไหมอาจจะได้ของดีนะฮะ แล้วนี่ก็ไอดีหลักของผมเนี่ยก็กำลัง เอ เอฟ เค ที่ตรงนั้นนะโดยที่ ผมเนี่ยอยู่เนี่ยกำลัง เอ เอฟ เค ซื้ออยู่ซื้อไอ้นี่อยู่ ซึ่งผมเนี่ยก็ เอ เอฟ เค นะฮะ นานๆนานอยู่พอสมควรนะฮะกว่าจะได้ บอมบาดิโลคอโคดิโลแล้วผมเลยรีบเอาไอดีหลักมาช่วยตีนะคือนานมากๆเลยกว่าจะเจอ คือเป็นชั่วโมงอะผม เอ เอฟ เค แล้วประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆจะไม่ได้แล้วไม่นับ เดี๋ยวผมไปนั่งนับอีกทีนึงนะผม เอ เอฟ เค เท่าไหร่ ฮะเดี๋ยวผมก็จะเขียนบอกด้วยในตอนที่ผม เอ เอฟ เค อยู่ผม เอ เอฟ เค ไปนานเท่าไหร่และได้ซื้ออะไรไปไหม ไปไหมเลยไปไหม yes อุ้ยอีกนิดเดียว มาเงินมาเงินมามามาเออหนึ่งแสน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  yes เย้ได้มาเลยหนึ่งแสนมาแล้วเดี๋ยวผมจะวางไว้ข้างหลังเลยแล้วกันนะ แล้วก็ตัวนี้ผมจะเอาไปผสมเลยถ้าเกิดหนึ่งแสนมันโตเต็มวัยแล้วอ่ะโอ้โหสี่นาทีเลยเหรอ นานอยู่นะสี่นาทีอ่ะแต่สี่นาทีนี่ไม่ใช่เล่นเล่นเลยนะ นานนะสี่นาทีอ่ะไม่ใช่ไม่นานนะสี่นาทีอ่ะคือโคตรนานเลย สิบหก โอเค ยังไม่ขายแล้วกัน บอมบิโตบันบิโตก็ดีแต่เราจะได้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะมันโคตรยากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอดีหลักมาตีทำไมเนี่ยเอาไอดีหลักมาตีทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยเฮ้ย ตีหลักมาช่วยตี เอ้ยมันไม่ทันนะทุกคนไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเอาไอ้หลักไอ้นี่ให้แล้วกัน เออเดี๋ยวผมขอต้องผมต้องเตรียมของในไอดีหลักก่อนเพราะไอหลักผมไม่ได้เตรียมของไง ลืมเตรียม ก็เลยอดได้ของช่างมันไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้หายากขนาดนั้นหรอก นะอุ้ย ไอดีหลัก เอ เอฟ เค ไปได้มีมลักกี้มาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดแล้วกันนะว่าจะได้อะไร วันนี้ว่าจะได้อะไรสำหรับไอดีหลักของเราได้ว่าจะได้อะไร โอเคครับทุกคนตัวแรกอะ <laughs> นี่ครับตัวแรก ตัวแรกเลยนี่ตัวแรกว้าว ตัวที่สองเลยแล้วกันนะ คงเท่าไหร่พันสองเลยนะ ดูที่ว่าจะได้อะไร โอเคครับทุกคนตัวที่สองได้ตัวนี้ครับว้าวสี่พันเลยนะถือว่าเยอะอยู่พอสมควร นะเดี๋ยวผมลองกดดูคลิปที่ดีที่สุดของไอดีหลักก่อนละกันดูซิว่าจะมีตัวไหนติดไหม โอเคครับ บีครับ ตัวสี่พันนะติดแน่นอนแล้วเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ให้ไอดีหลักเอ้ยให้ไอดีนี้เลยแล้วกันนะเพราะไหนๆก็ไหนแล้วไม่ได้ใช้ ได้ของฟรี โอเค ใส่ที่ดีที่สุดไปเลยสวมใส่ที่ดีที่สุดเรียบร้อย ได้มันแล้วคาปูชิโน่คาซีโน่เดี๋ยวเราขายทิ้งเลยแล้วกันนะ ไม่สนใจแล้ว อุ้ยแบบเป็นโกทุกคนแบบเป็นโกแบบเป็นโกอ่ะเป็นแบบเป็นโกเดี๋ยวไอดีหลักมาช่วยก่อน ไอดีหลักเราตี damage ห้าสิบอ่ะบอกเลยโคตรโหด yes ทุกคนเราได้มาแล้วอุ้ยหกสิบบาทต่อวิอุ้ยของดีของดีเออไอ้เจ้าหมูนี่นอกจากคุณยังไม่ชอบหน้าตามันแล้ว มันก็ยังกากอีก อันที่เซลนิด ไอ้วิ่งไล่เก็บตังค์ก่อน จืบจืบจืบโอ้เป็นเศรษฐีอะบอกเลย เออ legend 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 เลยนะ legend น่ะ legend อะแต่ทำไม legend มันเลือดพอๆกับ epic เมื่อกี้เลยวะ เลย epic เมื่อกี้มันเก่งกว่าวะเออรู้สึกว่าเลือดมันก็พอๆกันเท่าไหร่ สามสิบเจ็ดว่ะไม่อยู่ เอสเปรสโซ่ซินโยล่า ขายเลยแล้วกัน นี่ผมดวงดีอยู่นะตอนเนี้ยของดีมาเยอะเลย แต่ผมว่าบาเลรีด้าผมอาจจะเอานะแต่อาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้ เฮ้ยผมต้องเอาดิเออไม่เอาไม่ได้ของดีนี่หว่าลืมเลยลืมเลยโอ้ย เออเดี๋ยวชิงชงช่างชิงนี่ใช้อะไรนะไอ้อย่างของมีระเบิดเนี่ยเป็นร้อยไอ้สามร้อยกว่าอันอ่ะไอ้อย่างของมีระเบิดน้ำแข็งสามร้อยกว่าอันอ่ะทุกคน บอกเลยโคตรโหด หนูน้องนี่นี่นี่ตรงนี้หนูน้องนี่นี่หนูนี่ตรงนี้หนูน้องนี่นี่หนูชิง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 ได้ไหมได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะฮะอย่างน้อยก็ เราก็อืมเราซื้อหน่อยแล้วกันนะ ขอซื้อเป็นทันตะวันนะครับผมจะอ่านหนึ่งแสนทันตะวันโอเคหนึ่งแสนกับทันตะวันหนึ่งแสนเอาไว้ข้างๆกันทันตะวันไว้ข้างหน้าหน่อย อันนี้ไม่เอานะ เอามันกาก กากตึก เซ่ เจ๊เจ๊เจ๊ epic ก็มาอยู่นี่ได้ยังไง <laughs> epic ก็มาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ยอุ้ยผมมีเงินมากพอที่ซื้อทันตะวันอีกต้นแล้วอ่ะ เออเนี่ยอุ้ย นี่มันเริ่มต้นใหม่จริงปะเนี่ย ลาก่อน เฮ้ยเราจะสู้ยังไงวะเนี่ย อันนี้เจ้ามันมันโตแล้วเออมันโตแล้วอุ้ย diamond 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 yes อู้เก้าสิบเจ็ดเลย แม่นอ่ะบนบาโลดีลูลีโล อืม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  เดี๋ยววางแล้วนะ เราต้องใช้หนึ่งลืมไปก่อนได้ไหมลืมเลย เอามาไม่ได้กูซีรีส์มันก็ออกมาเยอะนะแต่ว่าผมไม่ได้กดนะฮะของไอดีไอดีหนึ่งผมไม่ได้กด แต่ว่าในอีกไอดีหนึ่งของวีทาลาเล่โลทาลาล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะพยายามไม่รัดแล้วกันนะเป็นไปได้ก็ไม่รัดนะฮะ ไม่รัดจะดีที่สุด พยายามอย่าโกงนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ <laughs> ทาลาเล่โลทาลาล่าทาลาเล่ โล ไม่มี ถอยแล้วถอยแล้วผมมีแต่แบบทองอะแบบปกติผมไม่มีเลยนะ เนี่ย ถ้าเกิดจะให้ก็ให้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบทองอีกแต่ถ้าเกิดเจอเองก็มันเป็นทองก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมขอตรงรีบก่อนรีบฟาร์ม เออผมขายเลยแล้วกันนะตรงเนี้ยไม่สนใจละ ดูไม่ได้กับแคตเตอร์ผมจะเก็บไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าต้องใช้นั่นเอง จะใช้คราฟไม่ใช่หรอกจะใช้คราฟจะใช้ปลาคราฟ แต่ใช้เงินหนึ่งล้านอ่ะเงินหนึ่งล้านมันไม่ยากหรอกเว้ยตอนเนี้ยขอปิดก่อนแล้วกันนะ epic อีอีบอก epic อะไรอ่ะปิด ไม่เอาละ epic อ่ะมันกากแล้ว มันกากแล้วตอนนี้ปิดมันกากมากๆเลยผมไม่เอาละ epic พอคา legend ขึ้นเท่านั้น เออหรือ legend ก็จะไม่เอาอะ มันไม่เคยเก็บ legend เลย เออเก็บ legend อะก็มีอยู่แหละแต่นานๆที่จะเก็บอะ legend อะเพราะว่ามันกาก ไม่ถึง ไอ ดี หลักนะแต่แต่น่าจะมีหลาย อี พี ครับสำหรับสำหรับสำหรับ ไอ ดี น่าจะมีหลาย อี พี นะเพราะนั้น อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยและว่าเดี๋ยวผมจะ capture คือผมรู้รหัสเลยแหละแต่ผมจะจำชื่อไม่ได้ผมก็เลยต้องจำชื่อไว้เพราะว่าอย่างนั้นมันก็เป็นเพื่อนกับไอดีอยู่ก็เลยจะจำชื่อได้ แล้วผมน่าจะ capture รูปไว้ทำเป็นหน้าปกแล้วกันนะ แต่มันหน้าปกของนี่แหละยืนข้างกันเลยเออมาตรงนี้แล้วกันนะเดี๋ยวถ่ายรูปหน้าปกก่อนนะรูปหน้าปกแหละ รูปหน้าปกครับผมรูปหน้าปกครับ นี่ครับรูปหน้าปกครับเรียบร้อย capture ไปเลย ดีได้ไปแล้วรูปหน้าปกขวดอยู่แล้วบอกว่าโอเคอัด อุ้ยโอกาเล่ก็ดีอยู่แต่กูไม่เอาแล้วกับ epic อะมันกล้าเข้าใจไหมพี่ไม่เอามาแล้ว เราจะรีรอครับทุกคน ดูซิว่าจะมีของดีไหม อันตอนนี้ก็เหลือมังกรตัวนี้ที่กำลังจะโต แล้วเราปลดล็อกเรียนใหม่เลยไหม <laughs> ปลดล็อกเรียนใหม่เลยไหม เราจะได้แบบร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอ่ะ ทุกคน คือเราจะได้ร่ำรวยเนาะ เราจะได้ร่ำรวยเนาะแบบจะได้แบบรวยเป็นเศรษฐีอ่ะทุกคนจะได้เป็นเศรษฐีพันล้านอะไรอย่างเงี้ย เออเราจะต้องอุ๊ย เดี๋ยวเราจะต้องเก็บก่อนแล้วกันนะเชฟมาเลยครับแล้วเดี๋ยวผมขอเก็บเงินก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะซื้อเลน ไม่เอาอะไรได้ไหม แค่ mythic ก็พอลาก่อย เออนี่หลักผมผมเก็บแค่เอาเก็บแค่ secret กับ limited นะอย่างอื่นผมไม่เก็บเลยนะไอดีหลัก ไอดีหลักถ้าเกิดไอดีหลักผม rebirth อีก rebirth นึงเดี๋ยวไอดีหลักผมก็จะ สามารถ ไปหามังกรได้แล้วครับดีใจกับผมหน่อย rebirth ต่อไปไอดีหลักผมจะไปหามังกรได้แล้วครับ แต่ว่าผมไม่มีลาวากาสตูโนสตูนิต้าครับผมมันหายาก มันเรื่องการดิลิเบอร์เรโอห้า forward ผมไม่แน่ใจว่าต่อไปมันจะเป็น dragon หรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะใช่นะน่าจะเป็น dragon เดี๋ยวผมขอตัวฟาร์มก่อนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีเงินหรือมีอะไรพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะมา rebirth โชว์คนดูแล้วกัน อุ้ยหนึ่ง M มาว่ะ จะได้ว่ะหนึ่ง M ว่ะเอาไอดีหลักไปซื้อก่อน อ๋อหนึ่ง M มันก็ดีเอาไปปลูกในสวนตัวเอง หนึ่ง M yes เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมขอทำการอ่าทำอะไรกับไอดีหลักให้มันเสร็จสับก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะทำการเก็บเงิน rebirth ก่อนเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้ยังผมยังแบบเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บเงิน rebirth ก่อน แล้วผมก็ต้องหาทาราเล่โรทาร่ากับบอบบี้นี่กูชินี่ ให้ได้แล้วเดี๋ยวผมมา rebirth ทุกคนดูครับเจอเดี๋ยวเจอกันตอนให้ผม rebirth ได้เลยแล้วกันนะคือกว่าทาเล่ทาร่ากับบอบบี้นี่กูชินี่จะมา น่าจะนานอ่ะแต่ผมจะเขียนไว้ทีว่าผมผม เอ เอฟ เค ไปอีกกี่ชั่วโมง หรือกี่นาทีหรือเท่าไหร่หรืออาจจะ เอ เอฟ เค เป็นวันเลยก็ได้กว่ามันจะออกมา เดี๋ยวบอกแล้วบอมบอมมี่นี่กูซีนี่เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่กับการ เอ เอฟ เค หา แล้วก็ทาเรียทาร่าใช้เวลาเท่าไหร่การ เอ เอฟ เค หา ตรงนี้ก็แปดแสนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน